ขณะที่ทางการอังกฤษได้เร่งสอบสวนกรณีที่มีผู้ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงถูกทำร้ายร่างกายบริเวณหน้าสถานกงสุลจีนในเมืองแมนเชสเตอร์ครับ ภาพเหตุการณ์ความวุ่นวายนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในขณะที่กลุ่มผู้ประท้วงชาวฮ่องกงซึ่งเป็นกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตยรวมตัวกันที่ด้านหน้าสถานกงสุลจีนในเมืองแมนเชสเตอร์ของอังกฤษ พร้อมติดตั้งป้ายข้อความเพื่อประท้วงต่อต้านรัฐบาลจีนในวันเดียวกันที่ในวันเดียวกับการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ ล่าสุดตำรวจอังกฤษในเมืองแมนเชสเตอร์เปิดเผยว่ากำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าว หลังจากมีผู้ประท้วงคนหนึ่งถูกดึงตัวเข้าไปภายในรั้วของของสถานกงสุลแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย ระหว่างการชุลมุนดังกล่าว ก่อนที่ตำรวจหลายนายซึ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุจะดึงตัวผู้ประท้วงคนนั้นออกมา
拉咗我爸出嚟，
ซึ่งพบว่าผู้ที่ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้า
不可理喻嘅呢樣嘢係唔應該做嘅，係因為我哋本身係可以
ชายคนดังกล่าวเปิดเผยว่าเขาถูกลากตัวเข้าไปในสถานกงสุล
有一個自由喺度講我哋任何嘅嘢，咁但係無奈
และถูกทำร้ายร่างกาย
呢個就係
หลังจากพยายามขัดขวางคนที่ออกมาจากสถานกงสุล
香港所謂嘅政府話我哋係暴徒，
เพื่อทำลายป้ายประท้วง
而家你哋政府中國
ขณะที่สถานกงสุลระบุว่าผู้ประท้วงเหล่านี้ใช้ป้ายประท้วงและรูปภาพที่ดูหมิ่นประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
嘅人做啲乜嘢咧？邊個先係暴徒咧？我哋係一個和平示威，點解要打我哋？
ด้านรัฐบาลอังกฤษได้แสดงความวิตกกังวลอย่างยิ่งต่อรายงานดังกล่าว ขณะที่โฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีอังกฤษระบุว่าได้รับทราบการเปิดการสอบสวนของกรมตำรวจแมนเชสเตอร์แล้ว
I trust that the local government will deal with the case
ด้านจอห์นลีผู้ บริหารสูงสุด ของฮ่องกงแถลงแสดงความเชื่อ
in accordance with the Vienna Convention on Consular Relations and
มั่นว่า รัฐบาลอังกฤษจะรับมือกับเรื่องนี้ตามอนุสัญญา เวียนนา
the local law.
และจะไม่ให้ความ เห็นมากไปกว่า
And I will make uh, no more comments because I don't have the full details of the case.
นี้เนื่องจากไม่มีรายละเอียดของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กระทรวงการต่างประเทศของจีนก็กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ากลุ่มผู้ประท้วงได้เข้าไปในสถานกงสุลที่เมืองแมนเชสเตอร์อย่างผิดกฎหมาย
昨天中国
ทำให้ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้านการทูตจีนตกอยู่ในอันตราย
在中方驻地，滋扰分子
หน่วยงานด้านการทูตไม่ว่าจะเป็นของประเทศใดมีสิทธิ์ที่จะใช้มาตรการที่จำเป็นเพื่อปกป้องสันติภาพและศักดิ์ศรีของหน่วยงาน
非法中国驻曼彻斯特危及中国外交馆舍。
我過啦，提交啦，提交啦。
ทางการทูต และหวังว่าอังกฤษจะรับผิดชอบและใช้มาตรการที่มีประสิทธิภาพเพื่อเสริมสร้างการคุ้มครองสถานที่
我哋一過嚟睇下咩事先。佢咧，依家security 咧夾硬搬走佢哋嘅banner 啦。
และบุคลากรของสถานทูตและสถานกงสุลจีนในอังกฤษด้วยครับ
就我相信其實佢已經喺當其時活動開始嗰時。